วิธีตรวจเลขที่บ้าน สแกนหาเลขมงคล คำนวณตัวเลขจากเลขที่บ้านด้วยวิธีง่ายๆ นำตัวเลขทั้งหมดมาบวกรวมกัน ผลลัพธ์ของเลขสามารถดูความหมายของเลขมงคลได้ ตัวอย่างการคำนวณเลขที่บ้านมงคล เช่น เลขที่บ้าน แปดเก้าหนึ่งทับสองสี่ ให้เอา แปด บวก เก้า บวก หนึ่ง บวก สอง บวก สี่ จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ เท่ากับ หก ผลลัพธ์เลขมงคลที่ได้คือ หก ความหมายของเลขที่บ้านที่มีเลขมงคลเท่ากับ หก เปรียบเสมือนเลขแห่งความสุข นำพาสิ่งดีๆให้กับสมาชิกในบ้าน อาชีพที่เหมาะคือการค้าขาย เจ้าของกิจการ และกลุ่มคนที่ชอบความคิดสร้างสรรค์ ต่อไปเรามาพูดถึงความหมายของผลลัพธ์รวมเลขที่บ้าน ถ้าผลลัพธ์รวมได้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเป็นเลขแห่งผู้นำ บุคคลมีชื่อเสียง และหากบ้านไหนมีเลขหนึ่ง มักจะเต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง อาชีพที่เหมาะกับบ้านเลขที่ที่รวมกันแล้วเท่ากับหนึ่ง ได้แก่ข้าราชการ การตกแต่งบ้านเสริมดวง ควรเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มีโทนสีเย็นสร้างความสบายตา และช่วยให้มีความสุขสบาย ให้มีการเสริมพื้นที่เนินสูงในบริเวณหน้าบ้าน จะช่วยให้บ้านมีความโดดเด่น และสะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพ เลขสอง เปรียบเสมือนเลขของตัวแทนเรื่องความสวยความงาม หากเลขที่บ้านมีเลขสอง จะสามารถปรับตัวได้ แต่อาจขาดความคล่องตัวเป็นตัวของตัวเอง อาชีพที่เหมาะกับบ้านเลขที่ที่รวมกันเท่ากับสอง ได้แก่ นายหน้าหรือเจ้าของกิจการ ตกแต่งเสริมดวง สร้างสภาพแวดล้อมที่มีความสบาย ด้วยการนำน้ำเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่ง และควรจะจัดระบบน้ำให้ปลอดภัย เลขสาม เลขสามเป็นตัวเลขแห่งความใจร้อน ใจนักเลง ดังนั้นอาจจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงเลขสามในเลขที่บ้าน อาชีพที่เหมาะกับเลขที่บ้านที่รวมกันเท่ากับสาม ได้แก่ กลุ่มโรงงานหรืออุตสาหกรรมต่างๆ เสริมดวงบ้านด้วยการปลูกต้นไม้ใหญ่ภายในบ้านเพื่อเสริมพลังด้านบวก หรือวางเจกันดอกไม้สีแดงที่กลางบ้านเพื่อเสริมสุขภาพและอำนาจบารมี เลขสี่ ตัวเลขนี้สื่อถึงการเจรจาการสื่อสาร หากบ้านไหนมีเลขสี่อยู่จะเหมาะกับผู้อยู่อาศัยที่เป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า จะเกื้อหนุนดวงการค้าขาย อาชีพที่เหมาะกับบ้านเลขที่รวมกันเท่ากับสี่ได้แก่กลุ่มงานไอที เจ้าของกิจการ ค้าขาย หรือนายหน้า ตกแต่งเสริมดวงด้วยการรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบ้าน หรือปลูกต้นไม้ดอกที่มีกลิ่นหอมเย็น เช่นต้นโมก ดอกแก้ว ดอกซ่อนกลิ่น เลขห้า เลขห้าเป็นเลขมงคลที่สื่อถึงความสุขความมั่นคง ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเลขมงคลสุดฮิตของเลขที่บ้าน อาชีพที่เหมาะกับบ้านเลขที่ที่รวมกันเท่ากับห้า คือครู ข้าราชการ หรือนักกฎหมาย ตกแต่งเสริมดวงด้วย ตกแต่งบ้านในโทนสีสว่าง วางเกียรติบัตรถ้วยรางวัลในห้องรับแขก วางโต๊ะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือเพื่อเสริมสิริมงคล เลขหก เลขหกเป็นเลขคู่ที่สื่อถึงความรักความสุข หากถูกจับคู่กับเลขดีชีวิตของสมาชิกในบ้าน ก็จะพบเจอแต่เรื่องดีตามไปด้วย แต่หากถูกจับคู่กับเลขไม่ดี ก็อาจทำให้พบกับความวุ่นวายได้ อาชีพที่เหมาะกับบ้านเลขที่ที่รวมกันแล้วเท่ากับหก ได้แก่ การค้าขาย เจ้าของร้านอาหาร กลุ่มอาชีพความคิด ตกแต่งเสริมดวงด้วย เลือกของประดับที่มีความสุนทรี แขวนกระดิ่งหรือโมบายที่มีเสียงไพเราะ ปลูกต้นโมก ดอกแก้ว ดอกกุหลาบ หรือโกสน เพื่อเพิ่มความสวยงาม เลขเจ็ด เลขเจ็ดเปรียบเสมือนเลขแห่งการทำงาน ความขยัน ทำอะไรอาจจะเหนื่อยสักหน่อย อาชีพที่เหมาะกับบ้านเลขที่ที่รวมกันแล้วเท่ากับเจ็ด ได้แก่ งานเกี่ยวกับการอสังหา หรือเกษตรกรรม เคล็ดลับในการตกแต่งบ้านเพื่อเสริมดวง หนึ่ง ควรจะเคลียร์ของเก่าที่ไม่จำเป็นออกจากบ้าน ตกแต่งบ้านด้วยวัสดุไม้หรือสีน้ำตาล ปลูกต้นไม้ร่มเงาเพื่อสร้างพลังงานที่ดี และสวดมนต์เพื่อเจริญความรุ่งเรือง เลขแปด ตามความเชื่อของโหราศาสตร์ มองว่าเลขแปดคือเลขราหู เป็นเลขแห่งการเดินทาง เสริมดวงสมาชิกในบ้านที่ทำงานออนไลน์ ทำงานต่างประเทศ อาชีพที่เหมาะกับบ้านเลขที่ที่รวมกันแล้วเท่ากับแปด คือผู้บริหาร หรือการค้าขายหรือเจ้าของธุรกิจ ตกแต่งเสริมดวงด้วยการตกแต่งบ้านด้วยภาพหรือวัตถุที่เป็นมงคล เพื่อเพิ่มพลังบวกและเสริมดวง เลขเก้า ตัวแทนของเลขมงคลเลขศักดิ์สิทธิ์ เป็นเลขที่ดีเหมาะกับทุกบ้านทุกสมาชิกในบ้าน ทำได้ทุกอาชีพ อาชีพที่เหมาะกับบ้านเลขที่ที่รวมกันแล้วเท่ากับเก้า ได้แก่นายหน้า ครู หมอ หรือพยาบาล ตกแต่งเสริมดวงด้วยการให้ความสำคัญกับความสะอาดและระเบียบวินัยภายในบ้าน ตกแต่งบ้านด้วยไม้มงคล ให้จัดพื้นที่สำหรับการบูชาวัตถุมงคลอย่างเหมาะสม เลขศูนย์ ตัวเลขแห่งการเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงและนำไปสู่สิ่งที่ดี อาชีพที่เหมาะกับบ้านเลขที่ที่รวมกันเท่ากับศูนย์ ได้แก่เจ้าของธุรกิจ ผู้บริหาร ตกแต่งเสริมดวงด้วยการเลือกวัสดุที่แข็งแรง เนื่องจากเป็นเลขศูนย์ เป็นเลขธาตุดิน ควรเลือกวัสดุที่มีความแข็งแรงและทนทาน เช่น เฟอร์นิเจอร์ ที่ทำจากไม้หรือพื้นที่ปูด้วยหินแกรนิต ต่อด้วยเลขมงคลเลขที่บ้าน ว่าคู่ไหนดีคู่ไหนไม่ดี ตัวเลขมงคลหากจับคู่กับตัวเลขอื่นๆ ให้ถูกหลักโหราศาสตร์ ก็จะยิ่งช่วยเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ซึ่งเลขมงคลคู่ดีเสริมดวง เสริมความปังให้กับคนในบ้าน จะมีดังนี้ หนึ่งห้า หรือ ห้าหนึ่ง เลขแห่งคู่มิตรภาพ ห้าหก หรือ หกห้า เลขเสริมครอบครัว สามหก หรือ หกสาม เลขพลังแห่งความรัก สามแปด หรือ แปดสาม เลขเสริมโชคลาภ ส่วนเลขที่ไม่ควรจะอยู่คู่กันเลย หากเลือกเลขที่บ้านหรือเลขที่คอนโดก็คือ ศูนย์สาม หรือ สามศูนย์ นับเป็นคู่แห่งความวุ่นวาย สามเจ็ด หรือ เจ็ดสาม เป็นคู่แห่งความเครียด หกเจ็ด หรือ เจ็ดหก เป็นคู่แห่งความไม่สมหวังในความรัก วิธีแก้เคล็ดเลขที่บ้านเพื่อเสริมฮวงจุ้ย และเพิ่มความเป็นสิริมงคล หนึ่ง ติดแผ่นทองคำเปลว การใช้แผ่นทองคำเปลวเป็นวิธีที่ได้รับความนิยม โดยการนำมาติดบนเลขที่ถือว่าไม่เป็นมงคล เพื่อเปลี่ยนให้เลขนั้นมีความหมายใหม่ที่เป็นมงคลยิ่งขึ้น การติดทองคำนี้ยังมีวิธีการเฉพาะเจาะจงที่จำเป็นต้องทำตามเพื่อให้ความเชื่อนั้นมีผล สอง เพิ่มแสงไฟบริเวณป้ายเลขที่บ้าน แสงสว่างมีความหมายในการเปลี่ยนแปลง และให้แสงสว่างในชีวิต ดังนั้นการเพิ่มแสงไฟที่ป้ายบ้านเลขที่นั้นจึงเป็นการช่วยให้เลขที่บ้านนั้นมีพลังงานที่ดีและเป็นมงคลยิ่งขึ้น สาม เพิ่มตัวเลขให้กับเลขที่บ้าน การเพิ่มตัวเลขบริเวณเลขที่บ้านเป็นวิธีง่ายๆ เพื่อให้ค่าผลบวกของตัวเลขนั้น สอดคล้องกับเลขมงคลตามที่เราต้องการ แต่ควรระวังในการเลือกขนาดของตัวเลขให้เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการอ่านเลขที่บ้าน สี่ ปลูกต้นไม้มงคล ต้นไม้มงคลสามารถช่วยเสริมดวง สร้างสมดุลและพลังงานดีภายในบ้าน ไม่เพียงแต่จะเป็นการประดับสวน แต่ยังมีพลังเสริมดวงตามความเชื่ออีกด้วย ห้า แก้เคล็ดด้วยหลักฮวงจุ้ย หลักฮวงจุ้ยเป็นความรู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับทิศทางของฮวงจุ้ยบ้าน หรือการจัดสิ่งแวดล้อมในบ้านเพื่อให้มีพลังงานที่ดี หากเรารู้สึกว่าเลขที่บ้านยังไม่น่าพึงพอใจ การจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ย เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยปรับปรุงพลังงานภายในบ้านได้ หก เลี้ยงปลาหน้าบ้าน ปลามงคลเช่นปลาคาร์ฟหรือปลามังกร ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองและโชคลาภ การเลี้ยงปลาเหล่านี้หน้าบ้าน ไม่เพียงแต่จะช่วยในการเสริมดวง แต่ยังส่งเสริมความสวยงามและความสุขสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วย เจ็ด ติดเหรียญบาท เหรียญบาทนั้นมีค่าเท่ากับดาวหนึ่งดวง ดังนั้นการติดเหรียญบาทบริเวณป้ายเลขที่บ้าน จะทำให้เราเพิ่มค่าตัวเลขของเลขบ้านได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนป้ายเลขที่บ้านออกไป อย่างไรก็ตาม แม้การเลือกเลขที่บ้านที่เหมาะสมสำหรับตนเอง เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ แต่การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลขที่บ้านเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ชีวิต การตัดสินใจ การปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่น ดังนั้น ความเชื่อเป็นเพียงแนวทางหนึ่งที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน